มีวิธีเดียว เจ้าต้องเข้าพิธีสมรสกับข้า
ไม่นะข้าจะไปตามหามรกตอสูร
เจ้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากความตาย
ถึงเวลาที่จะต้องกินเนื้อมนุษย์แล้วพวกเรา
ถึงเวลาที่จะต้องกินเนื้อมนุษย์แล้วพวกเรา
พวกเขาเดินเข้าหาศักดิ์ชาย หัวหน้าเผ่าถือมีดเตรียมจะเชือดคอศักดิ์ชาย ทันใดนั้นเองธิดาผีดิบจึงเดินออกมาขวางไว้
หยุดก่อนท่านพ่อ คนนี้คือคนรักข้า พวกเราจะแต่งงานกัน โปรดไว้ชีวิตเขาด้วย
หัวหน้าเผ่ามองไปที่ศักดิ์ชายด้วยความประหลาดใจ
ทำไมลูกถึงจะแต่งงานกับไอ้มนุษย์คนนี้ มันมีดีอะไร
ศักดิ์ชายเขาเป็นคนดีพ่อ คนนี้แหละที่จะไปปราบอสูร หากไม่ได้เขาพวกเราก็คงไม่รอด
หัวหน้าเผ่าผีดิบรู้ดีว่าอสูรสองตัวนี้ช่างร้ายกาจยิ่งนัก เมื่อครั้งก่อนที่เขารอดตัวมาได้ก็เพราะวานอนขาวได้ช่วยชีวิตเขาไว้จากภัยร้ายที่เหล่าผู้เรืองเวทต่อสู้แย่งชิงเจ็ดมณีสุริยัน หัวหน้าเผ่าไม่ปักใจเชื่อเสียทีเดียวว่าศักดิ์ชายจะได้รับมอบหมายให้ไปปราบอสูรจริงๆ เขาจึงคิดกลอุบายถามศักดิ์ชายไปว่า
ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าตอบคำถามข้าได้ข้าจะปล่อยเจ้าไป หากตอบคำถามข้าไม่ได้ เจ้าต้องถูกข้าจับกิน วานอนขาวคือใคร เจ้ารู้ไหมล่ะ
วานอนขาว คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลรักษาพระขันชัยศรีไงล่ะ
เจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เชื่อ
ข้าได้ออกตามหาพระขันชัยศรีตามที่ฤาษีชี้นำจากนั้นข้าก็ได้พบกับวานอนขาวเขาจับข้าฟาดเหวี่ยงไปใส่ผนังถ้ำแต่ข้านั้นก็ไม่เป็นไร วานอนขาวจึงได้มอบพระขันให้ข้า ต่อมาข้าก็ถูกกลอุบายของทมิฬอสูรแย่งเอาพระขันไป
เอาละข้ารู้แล้ว ปล่อยเชือกให้เขามาคุยกับข้า
วานอนขาวเคยช่วยข้าไว้ในครั้งที่ผู้เรืองเวทสู้รบกัน ข้านั้นเกือบเอาตัวไม่รอด แผ่นดินลุกไหม้สั่นสะเทือนไปทั่วพื้นพิภพ วานอนขาวช่วยข้าให้มาหลบภัยในถ้ำแห่งนี้ ข้าถึงมีชีวิตรอด จากนั้นมาข้าก็ไม่กินเนื้อมนุษย์อีกเลย
เพื่อชดเชยความดีที่วานอนขาวได้ช่วยข้าไว้ ต่อจากนี้ไปเจ้าห้ามกินเนื้อมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ
ข้าสัญญาขอบคุณท่านมากวานอนขาว
แล้วท่านจับข้ามัดไว้ทำไม
ก็เพราะเหตุผลนี้ไง ข้าถึงจะได้รู้ความจริงว่า ใครคู่ควรจะไปปราบอสูร
ท่านพ่อชายคนนี้จะแต่งงานกับลูก
เอาไว้ก่อนลูกเอ๋ย ปล่อยเขาไปทำหน้าที่ของเขา เรื่องอื่นค่อยว่ากัน